สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฝนตกเด้อจ้า พรานหญิงนุชก็มาหาก้านอึ่งคือเก่าจ้า อันนี้หนองสระอยู่อั่นใต้สวนยางเด้อจ้าน้ำก็เกือบ เต็มพู้นละจ้าไหลมาโฮม อยู่หนองสระนี่พรานหญิงนุชก็ลงมาหาเบิ่งอึ่ง หามีจ้ะ ว่าได้ยินเสียงฮ้องอยู่จ้าอึ่ง แต่พรานต้อมก็พู้นละจ้า เฮ็ดการไป ฟังเสียงอึ่งฮ้องนำกันเด้อจ้า เสียงฮ้องก็มีเทิงอึ่งยาง อึ่งเผา อึ่งกะตันนั่นล่ะจ้ะ ฮ้อง เทิงเขียดพร้อมออดออดแอดแอด พู้นล่ะจ้า เขาเจ้าก็มาก้านหลายคนอยู่จ้า ไฟม่องแม่งม่องแม่งอยู่ทางพู้น นี่ตัวลายลายนี่คืออึ่งยางเด้อจ้า เพิ่นก็ฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างนั่นล่ะจ้า อึ่งยางจะฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง แต่มื้อนี้นายพรานเราว่าอยากกินอึ่งเผาจ้า เพิ่นก็ก้านหาอึ่งเผาอยู่ นี่จ้า ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นอึ่งเผาเด้อจ้า เดี๋ยวพรานหญิงนุชสิลองจับเบิ่งว่าสิจับได้บ่ นี่จ้าพรานหญิงนุชจับมาได้แล้วบักเผานี่จ้าอยู่มือ นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงก่อนจ้า
พ่อแม่มันขึ้นหลังกันอยู่ แม่มันขึ้นหลังตัวแม่อยู่
อืมไป ไต่เอาเลย นะพ่อตักเอาได้แล้ว
มันนั้นไม่ยากนะ
อีกตัวนึงมันโดดออกไป
ก็ได้เอายางในรถมัดไว้ถุงแช่น้ำไว้ตรงปูมันสิฮ้อง เอาเมื่อต่อทั้งเฮือนเท่าก็ได้
ฟังเสียงฮ้องละจ้า อึ่งโอบโอบเราก็ตักเอาตักเอาโลด น้ำบ่หลายจ้า น้ำประมาณครึ่งแข้งนี่ล่ะจ้า
แม่ ทางนั้นแสบหูมากเลย
แสบหูฮ้องหลาย
หน้าซุ้มในสอบนี่เริ่มห้อง
คือว่าทางนั้นต้องมีตัวใหญ่แน่นอน
ซุ้มในกระสอบเริ่มห้อง
เอาแช่น้ำมันห้องนี้
เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำไว้เทิงเทิง
แช่น้ำมันห้องดีมันบอกได้โลด
โน่
โอ้โห
ลองฟังถึงยกห้องนี่ใส่
จ้า อึ่งที่เราได้มา ง่ายก็โยนใส่อึ่ง อึ่งเผาจ้า อึ่งเผา เอาเอาใส่ถุงน้องให้ ตีถุง ก็ใส่ถุง เนี่ยอึ่งเผาในถุงนี้ เอาเอาใส่ มื้อนี้เอาแต่โตอึ่งเผาจ้า น่ะอึ่งเผา ไปจ้า เดี๋ยวไปลุยกันต่อจ้า อึ่งกำลังฮ้องหลายเลย จับไว้แม่น้อง เออน้องจับไว้
ห้องใส่อีกคนที่ยางมาวันหนึ่ง
มันสิโดดออกบ่
พ่อด้านหลังนะห้องใหญ่
ฮะ
ด้านหลัง
ไปไหนต่อ
ยังฮ้องโอบโอบอยู่
ไปไหนต่อ
ก็อันนี้คือ
มันเป็นแถวๆเดียวกันบอก
ให้อ้ายถือ
จังวะพ่อใจ
ยังไง
ไปให้ให้
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าจับแล้ว
เกือบแม่นอึ่งเหี่ยแหล้ว
น้องให้เห็นอึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งอยู่
ผู้เทิงก็ อั่นฟ้าวปะโพด
ในยาดู
ผู้ล่างเพิ่นบ่ทันจับเอาอยู่ เกือบอึ่งเหี่ย
นั่นนะนั่นไงเห็นบ่น่ะ
ตกใจเบิด
น่ะ ตัวนี้น้อยน่ะ
โอ้ ตอนนี้อึ่งกำลังร้องอย่างคักเลยจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้มาก้านนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวพรานหญิงนุชก็ก้านอีกจักชั่วโมงก็สิขึ้นเมือนอนแล้วล่ะจ้า เพราะว่าลูกสาวกับลูกชายก็มานำ เนี่ยลูกสาวก็ยืนอยู่ข้างข้างเนี่ยจ้า จ้า อึ่งเผาที่มื้อนี้หามาแล้ว อูบอูบพอได้ต้มแล้วจ้ามื้อนี้ ขังไว้นี่ก่อน เอ้า ได้ฮอดตัวลายพู้นตัวนี้ บักหำจับบ่บักตัวลายนี่ แม่นบ่ ไม่รู้ อ่า น้องไห้ได้จักตัวมื้อนี้น้องไห้น่ะ หึ น้องไห้ได้จักตัว
สามตัว
สามตัวไสตัวใดของน้องไห้จำได้บ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม คือเก่งแท้วะ จ้า ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปพรานหญิงนุชลูกหาบสายเลาะเด้อจ้า มื้อนี้ก็ก้านอึ่งฝนตกบ่แรงปานใดจ้า แต่ว่าก็พอได้กินอยู่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พรานหญิงนุชแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า <laughs>